สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญานาคให้โชค สำหรับช่องพญานาคให้โชคก็เป็นสื่อกลางในการนำเลขเด็ดเลขดัง นะครับ ของสำนักต่างๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมและติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็ได้ทำคลิปดีๆนำ เลขเด็ดเลขดัง มาให้ทุกท่านได้รับชมต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเลขเด็ดเลขดังครับ ของ แอดใบเขียวนะครับคำนวณสูตรใหม่นะครับ ของแท้ 100% นะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับหวยใบเขียวนะครับ ก็ งวดนี้นะครับ จะให้มา 2 ตัวนะครับบนล่างนะครับ คือให้มา 92 21 41 75 นะครับ อย่าลืมกลับด้วยนะครับ ถ้าชอบตัวไหนก็ นำไปเสี่ยงโชคได้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม รับชมนะครับ ขอบคุณครับ